สวัสดีจ้าเช้ามากะลุยกันแล้วเนาะจ้าเนาะ <laughs> เฮามา พิธีกรเพิ่นลางานมาก็ต้องเฮ็ดให้มันคุ้มกับเวลาลางานเนาะจ้าเนาะ <laughs> ก็มาเอาตั้งเสาขึ้นจ้าเพราะว่าเสียงแหบแล้วเด้อจ้า ปรับสภาพกับต่างจังหวัดเนาะจ้าเนาะนนเขียวชอุ่มดีจ้ะ งามบ่จ้านี่ ทุ่งนาเขียวๆ ก็มาปักเสาขึ้นเนาะจ้าเพราะว่าเดี๋ยวก็ ปักขึ้นเข้าๆก็จะเพราะว่า <coughs> น้ำบางหันเสามันหลวมเนาะจ้ามันก็เอ็นเนาะจ้าเนาะ ก็เฮาเฮ็ดไว้เข้าๆมันเป็นหลักเขตซื่อๆจ้ะเพราะว่าก็สิได้เฮ็ดใหม่อยู่ อันมื้อนี้ก็ถ้ารถดินจ้ะมื้ออื่นรถดินจังสิเข้าเพราะว่าเขา ติดภารกิจเจ้าอื่นอยู่นะจ้ะเนาะ หม่องนี้น้องก็สิถมขึ้นถึงบ่ได้ซ้ำที่ปลูกบ้านก็ นี่จ้ะหม่องที่ปลูกบ้านก็สูงอยู่แล้วนะจ้ะก็สิเอาขึ้นอีกจักหน่อยนึง ก็สิถมข้างหน้าพุ่นผู้ย่างผ่านมาพุ่นแหละจ้ะกว้างอยู่ ให้มันขึ้นซ้ำที่ปลูกบ้านนะจ้ะ หม่องที่ปลูกบ้านหม่องนี้มันเป็นดินก้นบ่อก็สิเอาดินฝนตกใส่กันแน่นละจ้ะก็สิเอาดิน ลูกรังลงห้อยๆอีกจ้ะนี่ ก็สิเอาหน้าดินลงจักหน่อยนึงก็สิเอาดินลูกรังใส่จ้ะ เพราะว่าปลูกบ้านเนาะก็สิยกอยู่ประมาณ3ขั้นบันไดเนาะจ้ะ70เซนนะ80เซน70เซนจ้ะ มาสับต้นกระดิ่งกันกับพี่กรณ์จ้ะ <laughs> ต้นกระถินนรงค์ปล่อยไว้ไม่ได้กระโต ถึงจะเอาดินมาถมแต่ก็ไม่ไว้ใจจะกลัวเขาโตขึ้นอีก <laughs> กลัวเราจะได้ปลูกนะ สับทิ้งก่อนค่อยเอาดินลง <laughs> โตไวมากกระถินนรงค์นี่จ้ะ พี่ก้อนหมาตัวนี้มันอ้วนขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ปีที่แล้วเรามาถมที่มันยังไม่อ้วนเลย
ไฟช็อตด้วย
เออ รูปลารูปลา บรรยากาศดีดีถึงจะร้อนนะพี่เนาะ อากาศมันปลอดโปร่งอ่ะถึงมันจะร้อนอ่ะ
ตอนนี้5 โมงเย็นหรือเปล่ากำลัง
5 โมง 5 โมงกว่าๆละ
กำลังเย็นสบายเลยมีลม
นี่จ้ะ มีเพื่อนมาช่วยด้วยสองคนสองตัว
บริการ
<laughs> บริการมาอยู่เป็นเพื่อนด้วย นี่จ้า นี่จ้า พี่พรุ่งนี้ตอนเย็นเราค่อยเอาเสาออกให้เขาหนึ่งต้นเนาะ
ตอนเช้าแล้วแหละ
อ่ะไม่ใช่หรอก เพราะว่าเผื่อลุงซินแก ปล่อยควายมากลางวันตอนเช้าเช้า ต้องเอาตอนเย็นๆพี่
เขาบอก
ไม่เขาบอก คนขนดินเขาบอกให้เราเอาออกต้นเดียวก็พอนะต้นนั้นนะพี่ แต่เราก็ต้องเอาลวดออกหมดอยู่นะพี่นะ
ถึงใหม่
เอาออกสองต้นนั่นแหละกันไว้ มันจะได้โล่งๆ เหลือแต่มุมมันไว้
ต้นเดียวต้นนั้นต้นเดียวเขาบอกต้นเดียวมันก็ รถต้นเดียวแล้ว ไปเขาน่ะจะถมเสร็จแล้วก็จะลงทางนู้นด้วยซ้ำไปไม่ให้แปลง
เหรอ แต่ดินแห้งแล้วนะ หล่อมากเลย
เขาจะลงไปข้างล่างเลยซ้ำไป
มาสับต้นกระถินนรงค์ออกกันพี่ก้อน <laughs> ถึงจะร้อนแต่บรรยากาศก็ดีนะคะ
เย็นเย็นอากาศเย็นดีนู่นดูบ้านจัดสรรก็สิใกล้กันเลย
บ้านสวยๆ
เออ
ตะวันกำลังตก
ใกล้บ้านจัดสรร
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะวันตอนเย็นวันอาทิตย์ ถ้าเผื่อน้องลงคลิปอาจจะลง เลยไปหน่อยค่ะ เพราะเรามาถ่ายทำวันที่เรามาถ่ายทำเป็นเย็นวันอาทิตย์ ที่24ค่ะ บรรยากาศทำกลางวันไม่ได้จ้ะเดี๋ยวเป็นลม <laughs> รูปลา เดินหญิงด้วยนะ เดินหญิงนะ เรียกไม่หันเลยนะ หญิงด้วยนะ มานี่แล้ว <laughs> หันก้นนี่อีก ฝั่งนู้นเขาก็ ปลูกสร้างนานแล้วเนาะ มันก็ต้นไม้ได้กินผลหมดแล้ว ของเราเพิ่งมาบุกเบิกก็จะเหนื่อยนิดนึง กว่าจะลงตัว โอ้ย หมดแรงพอดี แต่ก็ต้องทำจ้ะ เพราะว่าเราต้อง มันเป็นที่อยู่ของเรานะ ก็ต้องทำนะคะ พูดผิดพูดถูก พูดตะกุกตะกักอีก <laughs>